เวลาอีกาก่อนขึ้นเวทีก็เนี่ยตอนเนี้ย เวลาโดนพัดลมคอมันจะแห้งมันต้องแบบ แต่จริงๆเสียงมันจะใสกว่านี้
แล้วเนี้ย
อันนี้ใกล้มาละ
ลาลาลา
ใกล้มาละรออีกนิดหนึ่ง ไปเรื่อย
ทำไมต้องทำแบบนี้เพื่อ
ๆวอร์มริมฝีปากไม่งั้นเวลามัน
พี่บ้า ไปอี
จะไม่ไหวเอา
เนี่ยเหรอคะริมฝีปากไอ้จุดแดงๆตรงเนี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ไม่ หน่อยดิ
ต้องทำอย่างนี้ก่อนขึ้นเวทีทุกที่เลยหรือเปล่าคะ
ใช่ มันเป็นการวอร์มพื้นฐานนะครับ เป็นระดับ standard ของทุกคนนักร้องทุกคนที่ต้องทำกันนะครับผม เพราะว่าเวลาเราขึ้นไปร้องจริงๆแล้วอ่ะ เส้นเสียงยังไม่เคยตีกันมาก่อน การร้องกับการใช้เสียงการพูดคนละอย่างกันนะคะ แล้วก็
อันนี้อีกาตัวแม่หรือตัวผู้อะ
การที่ ค่ะแม่ค่ะ
ตัวเมีย
มองอะไรเดี๋ยวต่อยเลย แล้วก็การใช้เสียงแบบที่มันระดับสูงขึ้นเนี่ย มันจะ ใช้ power เยอะขึ้นครับ
อ๋อ นี่นะคะเทคนิคการวอร์มของอีกาเขานะคะ
ใช่ แต่ว่า เวลาใส่คนนี้แหบแล้วครับหมดไปหมดแล้วครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ลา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 
บริการเครื่องดื่มได้ นะคะไม่ว่าจะเป็นทั้ง
ลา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 
หรือว่าน้องๆทุกท่านนะคะเรามีทั้งเครื่องดื่มแบบ power นะคะแบบขวดแบบกระป๋องค่ะและแบบเหยือกนะคะมีท่านได้เลือกสรรกันด้วยนะคะใครที่ต้องการแบบไหนหรือเครื่องดื่มอื่นนะคะเป็นทั้งเอสค่ะแล้วนะคะใครที่ชื่นชอบการทานส้มตำไม่ควรพลาดเลยนะคะ
เฮ้ย
ลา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 
เราไม่ได้ไปซาวเดี๋ยวไปต้องใครไปเซตไว้ข้างบนอีก
อยู่ วอร์มเสียงพี่
ลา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 
ไม่มาเว้ย
ลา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 
ออกจากโรงพยาบาลพี่ ทำใจแป๊บ
ลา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 
มาเริ่มแล้วฮะ เดี๋ยวเจอกัน
โอมสหตินะมะพุทธเปสุอคตงปัญจพตุมุทิสวานะโมพุทธยะวัฒนังโอมพุเนโสอิจักขุมามิเดชาสัพพะเนหะ นะโมพุทธิสัตตวะคติมายาอิติภวานะโมพุทธิสัตตวะคติมายาอิติภควานะโมพุทธิสัตตวะคติมายาอิติภความากูไปไลฟ์ให้เดี๋ยว
เฮ้ย